อ่ะ ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกบวก เกือบเกือบร้อยสามสิบครับพี่น้องตัวนี้เป็นเยาวชนชายตัวนี้ลูกพอได้ครับ
ก็เลสแปดเดือนจ้ะ
กาเลตรุ่นอายุแปดเดือนนะครับตัวนี้พี่น้องอ่ะแดงเข้มดีเลยล่ะตัวนี้ อ่ะนี่นุ่มรออนาคตไกลนะครับเนาะอ่ะถ้าเดินทางยางบ่มีปัญหาตำหนิไม่มีอันนี้มันหูมันเรื่องคนนะครับเด้อเห็นคนอยู่ใส่สียางให้เกากันเถอะครับนี่ให้เกา
หู้แล้วค่ะตัวนี้
เออ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นค่ะจัดโปร
อันนี้จัดโปรให้สองหมื่นถ้วนเด้อครับเด้อ
ขาด ขาดทุนเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ขาดทุนครับผม ขาดทุนเลยนะครับเนาะ นี่สองหมื่นใส่เกือบร้อยสามสิบไข่สองเด้อครับเด้อ
บ่มีตำหนิค่ะจัดโปรซื่อ
อ่ะ ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ นี่เบื้องหลังเบื้องนอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอวยให้เบื้องอีกน้องอีกข้างหนึ่ง นี่
สีดีคิงดีกันค่ะแข้งขาดี
จักเป็นไงหูหุ่นนี่พี่น้องครับนี่ หูกะ
นอกดี
เอ่อบอ นี่ หูกะสั่นๆเนาะบ่มีป่านบ่มีดัง อ่ะเบื้องหน้าตัวนี้ แดงดีเลยนะครับ อ่ะ ไปลูก อ่ะนี่แหละครับพี่น้องเอ้านี่
แข้งขาดีค่ะ
ใส่นี่ ราคาสองอ่าหมื่นถ่วนๆนะครับเนาะเดี๋ยวตัวต่อไปนี่ย่างหนาเด้อครับเด้อตัวต่อไปย่างหนาจังเบิ่งกัน
เปิ้นตะเขกประกอบกันในหมอนี้
เดี๋ยว บุญซาเบิ่งบุญสู้บุญซาพะนะบุญสู้เบิ่งเรียมนี่กันนะครับเนาะเอาให้เห็นทุกมุมนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปนี่ย่างหนานะครับ เออ
เฮ้ยหนาแท้ <laughs> ขาใหญ่
หนาแล้วก็แดงทรงดีพร้อม อ่ะ ลูกพ่อได้ครับนี่
แค่สามหนึ่งเก้าเดือนจ้ะ
สามหนึ่งเก้าเดือนนะครับเด้ออ่ะนี่แหละสาม
ขาใหญ่หนากับเป็นตาซัง
เออย่างถึกนะครับเนาะย่างหนาเลยตัวนี้ อ่ะนี่แหละเด็บเหียนๆนี่แหละครับผม อ่ะย่างหนาย่างถึกนะครับเนาะ
กะโหลกเปิดกะโหลกบาน
เออนี่ นี่ เบื้องทางหน้าหลังย่างแตกนะครับเบื้องโอยหัวเลยพี่น้องครับนี่มุมนี่
<laughs> นางหลาย
ขาใหญ่ๆไล่กว้างๆแล้วก็เบื้องอ่าแผ่นหลัง อ่ะแตกๆนะครับเนาะ อ่ะ แผ่นหลังแตกเดี๋ยวผมจะสิดึงไว้เบื้องข้างอีกครั้งหนึงนะครับเนาะเออโอเคจอกันลูกเดี๋ยวสิเบื้องข้างนี่
สู่มันได้บ่เจ้ามันสั่นใหญ่ดิ
เออสั่นไง อ่ะเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเด้อ
น้อยซื้อแห่งใหญ่
ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สองเก้าเก้าค่ะเปิดปกติ
เปิดปกติอันนี้ต่อได้นะครับส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะอ่ะส่งฟรีทั่วอีสานสองเก้าเก้านะครับเนาะ
จ้ะ แข้งขาใหญ่ค่ะ
เออพูดต่อกับสีต่อใส่ยี่สิบห้าละต่อได้ว่าถามเราเอาพี่น้องครับแต่ว่าขันรุดทางยิ้มหาจะขายด้วยเจ้าของว่าก็ได้ตัวนี้อ้าวนี่ นะครับเนาะตัวนี้งามครับพี่น้อง งามถึกนะครับเนาะเดี๋ยวสิเบิ้งอีกข้างหนึ่งเออเอาดึงไว้ไปทางพุ่นครับบัดนี้เดี๋ยวสิเบิ้ง อ่าอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่าเห็นข้างซ้ายแล้วเดี๋ยวพาเบิ้งข้างขวาของงัวนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อ หางใหญ่ๆนี่สีคือกันนั่นแหละพี่น้องครับสีไม่มีปานไม่มีด่างนะครับเนาะตัวนี้ ไปลูกเสียกของขาเพื่อนมาเดิน
ถอยให้ยังลูก
ขาใหญ่ๆถึกๆเออนี่นะครับเด้อเอา
นี่บักนี่กับบักอ้วนนึงเฮือนนี่ ตื่นคนตีเบิ่งดากมันบ้าดหางมันไหม
เอา เดี๋ยวจะ หางบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ปื้อหางงามค่ะ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้เลือดเลือดตัวนี้เลือดลอยค่ะ
อ่ะ
เคเอฟสามหนึ่งคือกัน
เลือดร้อย อ่ะตัวนี้หลายๆคนอาจจะเห็นในคลิปก่อนแล้วล่ะครับพี่น้องครับเค
จ้าจ้า
เอฟ สามหนึ่ง เป็นงวดเลือดร้อยนะครับเด้อ
ค่ะบ่มีปานเด้อค่ะ
บ่มีปานตลาดไทยมันก็จะเป็นห้อยที่เป็นแผลตีเบอร์ซื่อๆนะครับ
ตีเบอร์ค่ะกำลังหายอันนั้นก็คือขี่ขี่ห้ำขี่นก
อ่า แดงเข้มดี เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นเลือดร้อยพร้อมใบบ่ติดกลม นะครับใส่ประมาณสูงร้อยสามสิบได้เด้อครับตัวนี้
แม่ค่ะ
หูสั้น นี่ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
จัดโปรสี่หมื่นค่ะ
จัดโปรสี่หมื่นถ้วนนะครับเด้ออันนี้คือบามันพันแท้เด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะมีใบค่ะ
เลือดร้อยพร้อมใบนะครับเนาะบามันพันแท้เดี๋ยวที่ไล่เบิ้งสีข้างซ้ายให้เบิ้งนะครับเนาะ อ่ะถ้าเดินทายยางบ่มีปัญหาเดี๋ยวจะ
มาลูกมาค่ะ
อ่าไล่เบิ้งข้างซ้ายเอออ่ะนี่นะครับ
เค กำลังกินเก่งค่ะกำลังอ้วน
บ่มีป่านบ่มีด่างแดงแล้วก็โบดดีนะครับเนาะ นี่ตำนี้บ่มีสี่หมื่นถ้วนครับผม
ขาใหญ่ดีอยู่ดิค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งไข่สองนะครับเด้ออ่ะนี่ดูหน้าตานะครับเนาะ อ่ะไปลูกไปอ่ะเดินเดินเดิน นี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งถ่ายยางคักๆนะครับเนาะ อ่ะตำนี้ไม่มีเออขวามาขวามา เออ อ่ะเออนี่เบื้องขานี่ชัดพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปครับพี่น้องบัดนี้
ซีวาย
อ่ะตัวนี้เลือดร้อยพร้อมใบนะครับเนาะ อ่ะ เลือดร้อยพร้อมใบนะครับเนาะเออเนี่ยสีชัดๆเลย ตัวนี้นะครับเนาะ
สีดีค่ะได้ค่ะงวดตัวนี้
สีบักดีเลยแหละพี่น้องครับอ่ะเบื้องชัดๆเบื้องมุมนี่
แข้งขากับใหญ่
ครับผมอ่ะนี่
เลือดลอยมันไปได้ไกลอีกอยู่ค่ะ
ครับผมผู้ได้หาบามันแท้อยู่นะครับเนาะมาเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้สีบักย่างเด็ดคือกันครับเป็นออกสีชมพูสีกำมะหยี่เลยสีเปลือกมังคุดนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะใหญ่ร้อยสามสิบห้าบวกบวกตัวนี้ตีต่ำๆไห้เลย อ่าลูกพอไดครับ
ซีวายปีหนึ่งจ้ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกอายุปีหนึ่งสีดีใหญ่ลึกนะครับตัวนี้สีมันจะออกสีเลือดหมูซ้ำๆนะครับเนาะ
บ่แม่นดำเนาะ
นอกตั้งๆแมนบ่ดำที่พี่น้องครับแต่ว่ามันสิออกไปแบบแมนสีชมพูครับผม
มันเป็นออกม่วงชมพู <laughs> สีม่วง
อ่าจักเดือนละครับนี่
ปีค่ะ
ปีหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่า หูสั่นๆตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดนะครับเด้อใส่หันใส่นิดนึงครับนะเออ
ปกติ หันหันหน้ามาค่ะหันหน้ามา
<coughs> เป็นผู้ตั้งพี่ลูกเออนี่สามหมื่นเจ็ดเปิดปกติต่อได้นะครับเนาะ
<coughs> หันมาลูก
นี่เอาเบื้องมุมนี้นะครับเด้อถ้าเห็นนั่นความสมส่วนนะครับเนาะนี่จังเบื้องมุมสูงเอาปะนี่ อ่ะ หูสั้นๆหนอกตั้งๆนะครับเนาะ นี่ สีเพิ่น อ่ะสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้นะครับ นี่ แข้งขาไม่มีเอาเบื้องผิวหนังไกลๆนะครับพี่น้องครับเหลี่ยมยบๆเหลี่ยมยับๆเลยนะครับ
ผิวดีค่ะเพิ่นนี้
ผิวดีได้แหละครับ อ่ะ ลึกนะครับเนาะ นี่หางนะครับเนาะไข่สองนะครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ้งอีกข้างนึงครับบัดนี้ เออเดี๋ยวให้เบิ้งดึงไว้เบิ้งข้างซื่อๆดอกพี่น้อง เออนี่นะครับเด้อ อ่ะหน้าตาหูสั้นๆนี่แหละครับผมนี่เออโอเคนะครับเนาะนี่แหละตัวนี้สามหมื่นเท่าไหร่ก่อนพี่ป๋อง
สามหมื่นเจ็ดจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งมุมนี่ชัดๆนะครับเนาะ อ่ะโอเคแล้วละครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะ อ่ะสามหมื่นเจ็ดได้ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่ะนี่เบิ้งชัดๆทุกมุม เบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับ นี่แหละ อ่ะหูกับบัวยาวครับสั้นๆเลย เหนียงข้อบักใหญ่นะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับตัวต่อไปก็ใส่ร้อยสี่สิบกัวแล้วก็หนาพร้อม นะครับเนาะ ตัวนี้เลือดอ่าผสมเนาะ
ค่ะ
ลูกผสม
แค่สามหนึ่งสิบเอ็ดเดือน
เคฟสามหนึ่งสิบเอ็ดเดือน สูงเบียดเกือบร้อยสี่สิบอ่ะพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
สิบเอ็ดเดือน นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวให้เป็น ยืนดีๆจักหน่อยกันพี่น้องครับได้ถามราคาให้นะครับสิบเอ็ดเดือนนะพี่น้องครับ
มาลูก จ้ะ
อ่ะ
หนาตันดี
นี่ นี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวเบิ้งเออโอ้ยทาให้ยืนดีๆจักหน่อย อ่ะนี่นะครับเด้อโอเคอ่ะ
หนังข้อหลายค่ะ
เออ พอเลยครับวันนี้นี่ อ่ะ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
ซ้ำกันค่ะสามสิบเจ็ดจ้ะ
ตัวนี้ก็สามหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดนี่สีย่างดีได้แหละครับผม สีย่างดีนะครับเนาะอ่ะ สูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับเนาะโดยประมาณอ่ะ ขนาดขึ้นลูกอ่ะนี่เด้อ สามหมื่นเจ็ดหนังข้อหน้าหนาเนี่ยแหละครับนี่หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ เอออ่ะ อ่ะให้หน้าขึ้นหนึ่งสู้บังกันเออ อ่ะ นี่เด้อ อ่ะ
กินอย่างเดียวแต่
อ่ะกินอย่างเดียวเออยกหน้าขึ้นให้พี่น้องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะ
มาลูกมา
อึ๊บเสร็จละ
อ่าให้กินอย่างเดียวอืม
อ่ะ นี่นะครับเด้อ เออถ่ายยกนี่เด้อถ่ายยกถ่ายยืนมันจะเป็นทรงนี่นะครับเด้อขันยืนดีๆพี่น้องนี่ทรงนี่สามสิบเจ็ดนะครับเนาะ เออ นะครับเห็นบ่ อ่ะเดี๋ยวเด้อ เออเบื้องยางทรงนี่
หนังหลายค่ะ
เดี๋ยวเด้อเสียก่อนให้ดู อึ๊บอ่ะนี่นะครับ เออนี่ทรงนี่พี่น้องครับเอาสามหมื่นเจ็ดตัวงามนี่แหละครับผม ตัวต่อไปนะครับเนาะ Boonchoo จะพาไปดูตัวต่อไปใหญ่ยาว ใส่ถึงร้อยห้าสิบบ่เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับเนาะ
สูสีค่ะเบียด
เออฮะ ตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะ เบียดเบียดร้อยห้าสิบเลยล่ะ อ่ะตัวนี้ ลูกพ่อได้ครับนี่
อ่าแค่สามหนึ่งสองปีจ้ะแต่บ่มีใบนะค่ะ
สามหนึ่งสองปีตัวนี้บ่มีใบนะครับเนาะ
ผสมเป็นละค่ะเพิ่นขึ้นแปดสิบตัวละ
อันนี้ก็มีอ่าทำงานได้แล้วนะครับเด้อหางยางยาวครับผมอ่ะแล้วก็ลำตัวยาวหนอกต่างๆหูสั่นคือกันแล้วก็เป็นงวดที่สีแดงเข้มนะครับเนาะแดงเข้มเข้ม อ่ะหูสั่นๆหนอกบักใหญ่นะครับเบื้องเบื้องมุมเดียว นะครับนี่เบื้องหลัง อ่ะเดี๋ยวบนสู้สิ ถามราคาให้นะครับพี่น้องครับ เด้อเอาเบื้องถ่ายยางทาเกาขาจักหน่อยกันกันเลยนะครับเนาะนี่การเดินการยางอ่ะ
หนอกตั้งหลังตรงสีดี
เออหนอกต่างๆนะครับ เออเราจะถามนะคะเอาสีขาวนี่กับบ่มีปัญหา ตัวนี้พี่ป๋องเปิดที่เท่าไหร่ครับ
จัดโปรสามเก้าเก้าค่ะบ่ลดจ้ะ
สามหมื่น
เก้าพันเก้าร้อยสามหมื่น
อันยังก่อน บ่ถึงสี่หมื่นเนี่ย
ค่ะบ่ลดเลยนะคะตัวนี้จังว่า
โอ้ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยตัวนี้จัดโปรให้นะครับเนาะ
ยางสวย
อ่ะยางสวยยางงามเลยตัวนี้ใหญ่ ตอนนี้บ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่
อ่ะ
รับประกันตำหนิอยู่แล้วค่ะ
ไม่มีรับประกันตอนนี้ให้นะครับเนาะ อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสูงเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องเบียดได้แหละ
ได้ยาวได้หนอกได้หนังดีอยู่ดอก
อ่ะ นี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งตัวต่อไปพี่น้องใส่ใหญ่มีอีก
บ่มีใบเด้อค่ะตัวนั้นบ่มีใบ
อ่ะ ตัวนี้บ่มีใบนะครับเนาะ เออเอาเบิ้งชัดๆครับ
อันตัวใดที่บ่เว้าคือมีหมดเด้อค่ะ ตัวใดบ่มีสิบอก
อ่ะเบิ้งสาดๆไปพี่น้องครับดูคลิปบุญชูดูยาวๆนะครับ
บ่พอสี่หมื่น
อ่ะนี่สามหมื่นเก้านี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม
เบิ่งแหน่ หนังคอ
เดี๋ยวตัวต่อไปกับตัวใหญ่คือกันหนอกบักตั้งเลย
สีดี
ตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบกัวเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะร้อยห้าสิบกัว อันนี้งวจักปีแล้วนี่สองปีไป
สองปีแปดเดือนจ้ะ
สองปี
อันนี้เก่งแม่นไว้
สองปีแปดเดือน
เชื่องรับประกัน
ใหญ่ลึกเชื่องนะครับพี่น้องแม่นมาทันว่าเอาหัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้วหูสั่นมีความลึกนะครับเนาะโครงสร้างใหญ่แล้วก็มีความลึก
ค่ะ
ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่เก้าเก้าจ้ะ
ตัวนี้สี่สิบเก้าเก้าร้อยนะครับเด้อสี่สิบเก้าเก้าร้อยตัวใหญ่แล้วทับได้แล้ว
เปิดปกติจ้ะ
งวดยี่สิบแปดเดือนหนอกตั้งๆ
ไว้แม่นค่ะเชื่อง
ตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
บ่มีค่ะ
เออหน้าเพิ่นหมุนดินมันบ่นี่
แม่ค่ะ
เออนี่นะครับเด้อหน้าเพิ่นหมุนดินซื่อๆครับ
หู้ค่ะค่ะเพิ่นนี่
แข้งขาดำ
ผสมเก่ง
แล้วก็เป็นงวดที่เชื่องว่าสั่นครับพี่น้องครับ
ไม่หวงตัวเมีย
เออนี่ อ่ะ สี่สิบเก้าแม่นบ่เก้าร้อย
ค่ะ จ้ะ
แม่พี่น้องครับสี่สิบเก้าเก้าร้อยมองเอาเลยตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ ใส่ร้อยห้าสิบกว่า
เชื่อเห็นไหม
นะครับเนาะ
นั่งก็โกนแล้วยืนก็โกน
เออ เอาเบิ้งอีกข้างนึงครับวันนี้ ดูอีกข้างหนึ่งดู
ฮู้ หมอนี่ฮู้ค่ะ
ดูทาขยับขานะครับเนาะ
ไปลูกมะ ดึงเลยค่ะดึงเลย
เออ
ดึงอวยมาทางพี่ค่ะอวยมาทางเฮาพี่
เออนี่เด้อเดินเดินหน้าเออ
ค่ะมาทางพี่เริ่มจะง่ายจ้ะเอออ่ะ
เดินหน้าตรงตรงนั้นครับตีโค้ง
โอเคเออง่ายโอเคปล่อยเลยเพิ่นฮู้อยู่ดอกเพิ่นนี่
เออนี่นะครับ นะ เออนี่หูหูจังเชื่องนะครับเด้อตัวใหญ่พร้อมนะครับเนาะ
ร้อยห้าสิบกว่าเพิ่นเด้อค่ะนี่
นี่สี่สิบเก้าเก้าร้อยสูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อพี่น้องครับเอาจัดว่าเด็ดละในเรื่องของพอพันธุ์ของมิตรภาพฟาร์มครับพี่น้องครับ เด็ดเล็บไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเบิ้งชัดๆนี่แหละ อ่ะ ต่อไปผู้ใดมักสีคำๆสีจัดๆแล้วก็ตัวใหญ่คือกัน เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ้งตัวนี้เบิ้งสังเกตตัวนี้มีที่เดี๋ยวจะมองหางอีกอันหนึ่งพี่น้อง
บ่ได้ต่อเด้อจ้ะ
นอกจากสีแล้วม่วงหางในปันฟ้าล่าครับผม
บ่ได้ต่อเด้อ
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่หนาใส่ร้อยห้าสิบกัวนะครับเนาะ
แม่ค่ะหนาค่ะแค่สามหนึ่งยี่สิบสามเดือนตัวนี้มีใบ
เปิดหางคือคักเลยพี่น้องตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งยี่สิบสามเดือนมีใบ
หนัง หนังก็ดี
เป็นออกสีแดงดำด้วยครับเด้อพี่น้องครับวัวสีโบ๊ทนะครับเนาะนี่ เอาจากทุ่งราคาแล้วล่ะเท่าไหร่ครับ
ห้าห้าจ้ะ
ตัวนี้หาสิบหาเด้อครับเด้อหางลากดินจูดิน
ขึ้นหลายตัวเลยเด้อค่ะ
นะครับเนาะ ตอนนี้โค้มได้นะครับเนาะหันหน้าทางขวาลูกเออทางนี้ลูกมา
ค่ะ มาหาหน้าให้ลูกเออ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเออ
เออคนเป็นทางนี้เออนี่ไปเลยครับ
ตัวนี้ก็เชื่องค่ะ
อ่ะนี่ตัวนี้เชื่องนะครับเนาะ
เชื่องแล้วค่ะบ่เชื่องบ่เอาเข้ามาบ่ได้เด้อ
หน้าใหญ่ถึกนะครับเนาะตัวนี้
หูสั่นๆ
หูสั้นๆนะครับเนาะนี่
คือในหลายตัวเลยเด้อค่ะเก่งแล้ว
อ่ะอันนี้ก็เริ่มมาทับได้หลายตัวแล้ว
ค่ะเป็นสิบแล้วคือกัน
เป็นสิบแล้วนะครับเนาะ อ่ะนี่
ขาตรงดีค่ะขา
นี่เบื้องแข้งเบื้องขานะครับพี่น้อง
หางก็ <laughs>
นี่ พวงหาง อ่ะ
ปันวิกผม
นี่นะครับเด้อ
อวยแล้วจ้ะอวยขางเลย
เงาหางบักใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวเด้อ เออ
อวยมาทางพี่จ้ะ
เออนี่นะครับเด้ออ่ะ
<coughs>
อึ๊บเดี๋ยวให้ไว้ให้นะครับนะเออถึงให้เบื้องสีขางนี่ซื่อๆพี่น้องโอเค
พ่อ
อ่ะเบื้องทายยางไปพร้อมปล่อยเลยครับบัดนี้เอาเดินนะครับเนาะนี่ตัวใหญ่ๆหางยาวๆนี่แหละครับผม
ยี่สิบสามเดือนจ้ะ นางดีค่ะตัวนี้
ห้าหมื่นห้าเนาะ
หูกิน
ห้าหมื่นห้า อ่า อ่านี่นะครับเด้อ ห้าสิบห้านะครับเนาะเออ อ่ะนี่เบื้องแนวหลังครับผม อ่ะนี่ครับเดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลัง อ่ะ เออ อ่ะนี่ตัวนี้เออ อ่ะลุกไปนี่เล็บแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้เบื้องท้ายยางครับพี่น้อง
อืมตื่นคน <chuckles>
อึ๊บเออนี่นะครับเด้ออ่ะ เสียของขาเพิ่นซื้อพี่น้อง
อืมเอา
เออนี่เบื้องมุมนี้ อ่ะ อืมนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบื้องเออ
โอเค ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ
ลูกหันทางนี้
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ผุนเบื้องหน้าผู้สาวตั้งคุณลูก
ไปไหมไปไหม
เออนี่
เออ
เบื้องมุม
มันก็เบิ่งแต่เจ้า
อ่ะนี่
มันเป็นเกย์วะ
มันเบื้องกล่องเออยังวะเอา
<chuckles>
น่าจะมีให้แค่นี้นะครับสำหรับมิตรภาพฟาร์มพี่น้องครับใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้
จ้าจ้า
อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละพี่น้องครับเอามาเลือกมาชมได้นะครับเด้อ สวยๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ